มิลินทปัญหาทุติยวรรค นัปปฎิสันธิคหณปัญหาที่ 2 ถามว่า คนที่ไม่เกิดอีกรู้ตัวหรือไม่ว่าเราจะไม่เกิดอีกต่อไป ขณะนั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามอรรถปัญหาอื่นสืบไปอีกเล่าว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า โยปุคโลอันว่าบุคคลผู้ใด นัปปฏิสันธิยติ ไม่เกิดอีกในชาติเบื้องหน้า โสชานาติบุคคลผู้นั้น รู้ตัวหรือไม่ว่า อาตมานี้จะไม่เกิดต่อไป จะรู้กรณีหรือว่าหาไม่ได้ พระนาคเสนผู้ปรีชาแก้ไขว่า รู้สิขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสซักถามว่า เมื่อผู้นั้นไปเกิดแล้วทำไมจะรู้ พระนาคเสนผู้ประเสริฐแก้ไขว่า เหตุปัจจัยที่ไม่เกิดต่อไปนั้น ดับหมดไม่มี เหตุฉะนี้ จึงรู้ว่าอาตมานี้ ไม่เกิดเป็นรูปเป็นจิตต่อไปขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินปินกษัตริย์ตรัสว่า นิมนต์อุปมาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานประดุจคหบดีชาวนากสิตวา ถากไร่ไถนาด้วยตนทำลงคงเส้นคงวา นับนาได้หลายอัน ครั้นถากไถดะแปรเสร็จแล้ว มินานก็หว่านข้าวลงในนา ครั้นถึงกำหนดห้าเดือนหกเดือนจึงเป็นรวงสุกแล้ว ก็เตือนให้ข้าสินไถ่ไปเกี่ยวข้าวบรรทุกลงล้อเกวียน ลากเข็นมาริมบ้านกองไว้ในลาน นวดฟันแล้ว ขนข้าวนั้นขึ้นใส่ไว้เต็มยุ้งในปีแรกทำนั้น อปเรนะสมเยนะ ครั้นรุ่งปีใหม่ คหบดีก็ถากไถไร่นาตามอาตมาเคยทำนั้น หว่านข้าวปลูกลงนาตามเคยหว่านมา ถ้าน้ำดีปีใหม่ข้าวไม่เสียหาย คหบดีในนาจะรู้หรือไม่ว่า ข้าวปลูกที่หว่านลงไว้ จะได้เต็มยุ้งเท่าเก่า พระเจ้ากรุงมิลินตรัสว่า คหบดีนั้นเขารู้สิพระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพรเขารู้ด้วยเหตุอะไร ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เขารู้ด้วยเหตุปัจจัยอันแรกกระทำนั้นเต็มยุ้ง ครั้นปีใหม่เขาก็กระทำเท่าที่เคยกระทำนั้น จึงรู้ว่าเต็มยุ้งพอกินไป ขอถวายพระพร ฉันใดก็ดี พระโยคาวจรที่ไม่เกิดไปอีกชาติหน้า ก็รู้ว่าเหตุปัจจัยที่แต่งให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนานช้า จะคณนานับมิได้ และเหตุปัจจัยนั้นสิ้นไป ท่านก็เข้าใจว่า อาตมานี้ จะไม่ได้เกิดต่อไปอีกในภพเบื้องหน้า บรมบพิตรจงทราบด้วยอุปมานี้ พระเจ้ามิลินได้ทรงฟังก็ยินดีปรีดาว่า พระผู้เป็นเจ้าอุปมานี้ สมควรกับปัญหาในการบัดนี้ นับปฏิสันธิคหณะปัญหาคำรบสองจบเท่านี้